เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำสรรเสริญ ย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ ก็บุคคล ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำสรรเสริญ ย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ ซึ่งอะไร ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำสรรเสริญ ย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ ซึ่งสังขาร เมื่อเขาไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมาอยู่ ซึ่งสังขาร ความเพลินในสังขารย่อมดับ เพราะมีความดับแห่งความเพลิน จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำสรรเสริญ ย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ ก็บุคคล ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำสรรเสริญ ย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ ซึ่งอะไร ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำสรรเสริญ ย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ ซึ่งวิญญาณ เมื่อเขาไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมาอยู่ ซึ่งวิญญาณ ความเพลินในวิญญาณย่อมดับ เพราะมีความดับแห่งความเพลิน จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นความดับแห่งรูป ความดับแห่งเวทนา ความดับแห่งสัญญา ความดับแห่งสังขาร และความดับแห่งวิญญาณ นิวรณ์คืออวิชชา ภิกขุทั้งหลาย เราไม่มองเห็นนิวรณ์อื่น แม้อย่างหนึ่ง ซึ่งเมื่อหมู่สัตว์ถูกนิวรณ์หุ้มห่อแล้ว ย่อมแล่นไปท่องเที่ยวไป ตลอดการยืดยาวนาน เหมือนอย่างนิวรณ์ คืออวิชชานี้เลย ภิกขุทั้งหลาย เพราะว่าหมู่สัตว์ผู้ถูกนิวรณ์คืออวิชชาหุ้มห่อแล้ว ย่อมแล่นไปท่องเที่ยวไป ตลอดการยืดยาวนาน ธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้หมู่สัตว์ ถูกธรรมนั้นหุ้มห่อแล้ว ต้องท่องเที่ยวไปตลอดการยืดยาวนาน เหมือนหมู่สัตว์ ผู้ถูกโมหะ หุ้มห่อแล้วไม่มีเลย ส่วนอริยสาวกเหล่าใด ละโมหะแล้ว ทำลายกองแห่งความมืดได้แล้ว อริยสาวกเหล่านั้น ย่อมไม่ท่องเที่ยวไปอีก เพราะอวิชชาอันเป็นต้นเหตุ ย่อมไม่มีแก่อริยสาวกเหล่านั้น นิวรณ์ห้าคือเครื่องร้อยรัด วาเสฏฐะ เปรียบเหมือนแม่น้ำอจิรวดี น้ำเต็มเปี่ยมเสมอขอบฝั่ง กาก้มลงดื่มได้ ครั้งนั้น บุรุษผู้ต้องการฝั่งแสวงหาฝั่ง ไปยังฝั่ง ประสงค์จะข้ามฝั่งไป เขากลับนอนคลุมตลอดศีรษะเสียที่ฝั่ง วาเสฏฐะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร บุรุษนั้น พึงไปสู่ฝั่งโน้นจากฝั่งนี้แห่งแม่น้ำอจิรวดีได้หรือไม่ ไม่ได้เลยท่านพระโคดมผู้เจริญ วาเสฏฐะ ฉันนั้นก็เหมือนกัน นิวรณ์ห้าเหล่านี้ในอริยวินัยเรียกว่าเครื่องปิดบ้าง เครื่องกั้นบ้าง เครื่องคลุมบ้างเครื่องร้อยรัดบ้าง นิวรณ์ห้าอะไรบ้าง คือ กามฉันทะนิวรณ์ พยาบาทนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์ อุทธัจจะกุกกุจจะนิวรณ์ วิจิกิจฉานิวรณ์ วาเสฏฐะ นิวรณ์ห้าเหล่านี้ ในอริยวินัยเรียกว่าเครื่องปิดบ้าง เครื่องกั้นบ้าง เครื่องคลุมบ้าง เครื่องร้อยรัดบ้าง วาเสฏฐะ พวกพราหมณ์ผู้ได้ไตรวิชา ถูกนิวรณ์ห้าเหล่านี้ปิดแล้ว กั้นแล้ว คลุมแล้วร้อยรัดแล้ว ก็พราหมณ์ผู้ได้ไตรวิชาเหล่านั้น ละธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นพราหมณ์เสีย สมาทานธรรมประพฤติธรรม ที่ไม่ทำบุคคลให้เป็นพราหมณ์ เขาถูกนิวรณ์ห้าปิดแล้วกั้นแล้วคลุมแล้วร้อยรัดแล้ว เบื้องหน้าจากการตายเพราะกายแตกทำลาย จะเข้าถึงความเป็นสหายแห่งพรหม ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ สังโยชน์มีอะไรบ้าง สังโยชน์10ภิกขุทั้งหลาย สังโยชน์10ประการเหล่านี้10ประการอะไรบ้าง คือ โอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการ และอุทธัมภาคิยสังโยชน์5ประการ โอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการอะไรบ้าง คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส กามฉันทะ พยาบาท เหล่านี้แลโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการ อุทธัมภาคิยสังโยชน์5ประการอะไรบ้าง คือ รูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ อวิชชา เหล่านี้แลอุทธัมภาคิยสังโยชน์5ประการ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลสังโยชน์10ประการ ข้อเสียของการมีสังโยชน์ เพราะมีสังโยชน์ สัตว์จึงท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ภิกขุทั้งหลาย สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ ที่สุดเบื้องต้น ที่สุดเบื้องปลายย่อมไม่ปรากฏ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ สัตว์เหล่านั้นได้เสวยทุกข์ ความเผ็ดร้อน ความพินาศ ได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้า ตลอดกาลนานเหมือนอย่างนั้น ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนท่อนไม้ อันบุคคลซัดขึ้นไปสู่อากาศ บางคราวตกเอาโคนลง บางคราวตกเอาตอนกลางลง บางคราวตกเอาปลายลง ข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่น บางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุว่า สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ ที่สุดเบื้องต้น ที่สุดเบื้องปลาย ย่อมไม่ปรากฏ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ สัตว์เหล่านั้นได้เสวยทุกข์ ความเผ็ดร้อน ความพินาศ ได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้า ตลอดกาลนานเหมือนอย่างนั้น ภิกขุทั้งหลาย ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้ว เพื่อจะเบื่อหน่าย ในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนท่อนไม้ อันบุคคลซัดขึ้นไปสู่อากาศ บางคราวตกเอาโคนลง บางคราวตกเอาตอนกลางลง บางคราวตกเอาปลายลง ข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่า ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุว่าสัตว์เหล่านั้น ไม่เห็นอริยสัจทั้งสี่ อริยสัจทั้งสี่อะไรบ้าง คือ อริยสัจคือทุกข์ อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์ อริยสัจคือ ความดับไม่เหลือของทุกข์ อริยสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอพึงประกอบโยคกรรม อันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือของทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เป็นอย่างนี้ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอด ซึ่งอริยสัจสี่อย่าง เราและพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ภิกขุทั้งหลาย อริยสัจสี่อย่างอะไรบ้าง ภิกขุทั้งหลายเพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอดซึ่ง อริยสัจคือทุกข์ อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์ อริยสัจคือความดับไม่เหลือของทุกข์ อริยสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เรา และพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปแล้ว ในสังสารวัฏ ตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ภิกขุทั้งหลาย เมื่ออริยสัจคือทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับไม่เหลือของทุกข์ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เป็นความจริงที่เราและพวกเธอทั้งหลาย รู้ถึง
ต่อไปตั้งใจฟังอนุโมทนา
อายุโตปะละโตทีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขาสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยัสสวาโหติยัตตายัตตุปปาชติติ กาเล กาเลทตันติสปัญญาวทัญญูวิตมัจจรากาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนมนาตัสสะวิปุลาโหติตากินา เยตัถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกรนติวา นะเตนะตากินาโอนาเตปิปุญญสสปากิโน ตัสสมาตาเตอปติวานาจิตโตยัตตะตินังมหปลัง ปุญญานิปลโลกัสมิงปฏิตาโหนติปานินันติ ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง <coughs> การเข้าไปสนใจคำแต่งใหม่ มีผลทำให้คำตถาคต อันตรธานหายไป ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับเดรัจฉานวิชาหน้า 92 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 16 หน้าที่ 311 ข้อที่ 672 ภิกขุทั้งหลาย เรื่องนี้เคยมีมาแล้ว กลองศึกของกษัตริย์พวกทสารหะเรียกว่าอานากะมีอยู่ เมื่อกลองอนากะนี้ มีแผลแตกหรือริ พวกกษัตริย์ทสารหะ ได้หาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่ม เสริมลงในรอยแตกของกลองนั้น ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเชื่อมปะเข้าหลายครั้ง <coughs> หลายคราวเช่นนั้น นานเข้า ก็ถึงสมัยหนึ่ง ซึ่งเนื้อไม้เดิมของตัวกลอง หมดสิ้นไป เหลืออยู่แต่เนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้น ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต จักมีภิกขุทั้งหลาย สุตตันตะเหล่าใด ที่เป็นคำของตถาคต เป็นข้อความลึก มีความหมายซึ้ง เป็นชั้นโลกุตละ ว่าเฉพาะเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ เธอจักไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ส่วนสุตตันตะเหล่าใด ที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ เป็นคำร้อยกลอง ประเภทกาบกลอน มีอักษรสลาดสลวย มีพยัญชนะอันวิจิตร เป็นเรื่องนอกแนว เป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ เธอจักฟังด้วยดี จักเงี่ยหูฟัง จักตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ภิกขุทั้งหลาย ความอันตรธานของสุตตันตะเหล่านั้น ที่เป็นคำของตถาคต เป็นข้อความลึก มีความหมายซึ้ง เป็นชั้นโลกุตละ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา จักมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล ต่อไปจะให้ฟังพุทธวจนะจากการทรงจำเรื่อง ทำความเพียรแข่งกับอนาคตภัย ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับปฐมธรรมหน้า 173 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 22 หน้าที่ 117 ข้อที่ 78 โดยภิกขุอาทิตย์
ภิกขุพิจารณาเห็นชัดแจ้งว่า บัดนี้ข้าวกล้างามดี บิณฑะหาได้ง่าย เป็นการสะดวกที่จะยังชีวิตให้เป็นไปด้วยความพยายามแสวงหาบิณฑบาต แต่จักมีสักคราวหนึ่งที่ภิกษาหายาก ข้าวกล้าเสียหาย บิณฑะหาได้ยาก ไม่เป็นการสะดวกที่จะยังชีวิตให้เป็นไปด้วยความพยายามแสวงหาบิณฑบาต เมื่อภิกษาหายาก ที่ใดภิกษาหาง่าย คนทั้งหลายก็พากันอพยพไปที่นั่น เมื่อเป็นเช่นนั้น การอยู่คลุกคลีปะปนกันในหมู่คนก็จะมีขึ้น เมื่อมีการอยู่คลุกคลีปะปนกันในหมู่คน จะมนสิการถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั้น ไม่ทำได้สะดวกเลย และจะเสพเสนาสนะอันเงียบสงัดซึ่งเป็นป่าชัฏก็ไม่ทำได้ง่ายๆเลย ก่อนแต่สิ่งอันไม่เป็นที่ต้องการไม่น่าใคร่ไม่น่าชอบใจนั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบทำความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ถึงแล้วจักอยู่เป็นผาสุกแม้ในคราวที่เกิดทุพพิกภัย นี้เป็นภัยในอนาคตประการที่สาม ซึ่งภิกขุผู้มองเห็นอยู่ควรแท้จะเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลส มีตนส่งไปแล้วในการทำเช่นนั้น เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง ดังนี้เอวัง
ราธะ เพราะว่า ความสิ้นไปแห่งตัณหานั้น คือนิพพาน ดังนี้ ฉันทะ เป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอโอกาส ขอพระผู้มีพระภาค โปรดทรงแสดงซึ่งเหตุเกิด และความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งทุกข์ แก่ข้าพระองค์เถิด คามณิ ถ้าเราพึงปรารภอดีตกาล แสดงเหตุเกิดและความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งทุกข์แก่ท่าน ว่าในอดีตกาลได้มีแล้วอย่างนี้